ท่าออกกำลังกายเสริมการทรงตัว ท่าที่หนึ่ง กดเข่าติดเตียง นอนหงายหาหมอนรองใต้ข้อพับเข่าหรือผ้าขนหนูม้วนดังรูป เกร็งกดเข่าลงค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที ท่าที่สอง ยกขาสูงเหยียดตรง นอนหงายเกร็งขาเหยียดตรงยกขาขึ้นค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที ท่าที่สาม นั่งห้อยขาเหยียดเข่าตรง นั่งห้อยขาข้างเตียงหรือเก้าอี้ ค่อยๆเกร็งเข่าขึ้นค้างไว้นับ ห้าถึงสิบ วินาที แล้ววางลง ท่าที่สี่ ยืนกางขา หาที่จับให้มั่นคงหรือพนักพิงเก้าอี้ ยืนตรงกางขาออกค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที ท่าที่ห้า ยืนตรงงอเข่าไปด้านหลัง ยืนขาตรงค่อยๆพับขาขึ้นทางด้านหลัง เกร็งต้นขาด้านหลังค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที ท่าที่หก ยืนขาเดียว หาที่จับให้มั่นคงและยกขาขึ้น ยืนขาเดียวค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที ท่าที่เจ็ด เดินต่อเท้า หาที่จับให้มั่นคงหรือจับข้างเตียง เดินส้นเท้าต่อปลายเท้าเป็นทางตรง ท่าที่แปด ยืนเขย่งปลายเท้า หาที่จับให้มั่นคงและเขย่งปลายเท้าขึ้น เกร็งค้างไว้ ห้าถึงสิบ วินาที การออกกำลังกายทุกท่าให้ทำซ้ำท่าละ สิบ ครั้งต่อเซต ทำสามเซตต่อวัน ทำสลับทั้งสองข้าง ควรปฏิบัติติดต่อกันทุกวันหรืออย่างน้อย สาม วันต่อสัปดาห์ ควรหยุดออกกำลังกายเมื่อมีอาการดังนี้ เวียนศีรษะเหมือนจะเป็นลม เหงื่อออกมากผิดปกติ ใจสั่นหรือรู้สึกใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เจ็บแน่นหน้าอก หายใจไม่ทัน หายใจลำบาก